อะไรอ่ะ
ไม่ อันนี้
พี่พ่อมีพิรุธนะ
ครับผม
มีพิรุธแล้วนะ
ไม่เมื่อกี้เห็นมีอันนี้ครับ
อะค่ะ เอาอะไรคะ นึกว่าเขินอยู่ โอเคค่ะ ในที่สุดก็ ถึงวันของเราอย่างเต็มที่แล้ว
ครับผม
ค่ะยังไงดีคะ
ครับ โอ้สำหรับผมนะครับก็ ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆแล้วที่แบบวันนี้ได้มาถึงแล้วครับก็เป็น fitting อย่างทางการนะครับแล้วก็ได้ ใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้วครับก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็พวกผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ
ครับก็สำหรับก้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับแล้วก็แบบคิดว่าแบบเพื่อนพี่พี่เพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบจะได้ แสดงในโปรเจกต์นี้ครับก็ ช่วงที่ผ่านมาพวกเราก็แบบเวิร์กช็อปแล้วก็แบบมีเรียน acting ด้วยมีเวิร์กช็อปด้วยแบบหนักเลยก็ พวกเราก็แบบอยากจะทำให้แบบออกมาดีที่สุดครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อืมเป็นไงเมื่อกี้ fitting
เมื่อกี้ fitting ก็
สนุก
แอบเห็นคนเขินนะ
อืม
จริงเหรอครับ
มันเขินตรงไหนกล้อง
กล้องเหรอ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไงพี่โทยังไงคะเราไม่เขินหรอ
นิดหนึ่งครับ
เออตรงไหนตรงไหนที่มันเขิน
ตรง ตรงที่ถ่ายรูปครับ
<laughs> fitting ก็คือถ่ายรูปแล้วแต่
อ๋อ
คนเยอะคนเยอะก็เลยเขิน
คนเยอะเกินครับ
กรีดเขินตรงที่พี่ๆเชียร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่ะจริงๆคือเรากลับมาแบบว่าได้ใส่ชุดนักศึกษาเนอะเพื่อเตรียมแบบว่าเข้าโปรเจกต์นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ของน้องก้องน่าจะผ่านมาไม่นานใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับกล้อง
ยังใส่อยู่
ยัง
ยัง
ตอนนี้
ใส่อยู่เออ
ใส่บ้างครับ
ตอนนี้ กล้องใส่เสื้อช็อป
ไม่มันร้อนเสื้อช็อปใส่ไม่ไหวใส่ชุด
อ๋อ
และระหว่างเสื้อช็อปกับเสื้อนักศึกษาสีขาวไหนชอบมากกว่ากันคะ
นักศึกษา
ผมเหรอครับ ชอบน้องคู่ครับ
ไม่ถึงชอบน้องก้องใส่ชุดนักศึกษา
ครับ
หรือว่าชอบน้องกล้อง
หรือใส่ชุดช็อป
ใส่อะไรก็ชอบหมดครับ
ยังไงคะ
จากที่แบบว่าเวิร์กช็อปมายังมีแบบตรงไหนที่เราหนักใจบ้างไหมเอ่ย
ครับตรง
ที่หนักใจเหรอครับ เอาเป็นที่แบบกังวลนิดนึงได้ไหมครับ อาจจะเป็นเรื่องการพูดเพราะแบบ รู้สึกว่าแบบกล้องก็เพิ่งถอดเหล็กมารู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยชินกับการพูดเท่าไหร่
ครับสำหรับผมนะครับก็
แล้วก็แบบพูดเร็วไปนิดนึงด้วย
ใช่ ครับสำหรับผมนะครับก็มีกังวลเรื่องการพูดแล้วก็การใช้ voice ครับเพราะว่ารู้สึกว่าภาษาไทยผมยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับก็จะไป อ่าน หนังสือ ภาษาไทยเยอะๆครับแล้วก็
ภาษาพาที
พูดให้ใช้วรรณคดีลำดำใช่ครับ ก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับแบบในการเรียนรู้ภาษาไทยมากกว่านี้ครับแล้วก็ การพูดก็อยากให้มีบีท ตามพี่หมื่นฟ้าครับเพราะว่าการพูดแล้วแบบอะไรที่เล็กๆและมีรายละเอียดเยอะๆก็จะพยายามทำให้เหมือนพี่หมื่นฟ้ามากที่สุดครับ
มันมีคำไหนที่รู้สึกว่ายังไม่เข้าปากบ้างไหมคะเท่าที่แบบว่าเราลองฝึกพูดมา
ไม่ มีเยอะเลยครับ <laughs> มีเยอะเลยครับ ก็มี เรื่องของ การพูดเป็นประโยคครับบางครั้งผมไม่เข้าใจประโยคอย่างนี้ผมก็จะพูดสลับไปสลับมา
อ่า
อย่างเช่นแบบ มีบทหนึ่งนะครับที่ พี่
ตอนที่เราลองเวิร์กช็อปแล้วเราก็แบบมีแบบลองเอาบท
สอนใช่ ใช่บทแบบจาก
มาลองเล่นดู
ใช่ครับ อะไรนะอะไรอนาคตอะไรนะ บอกว่าแบบเออแบบผมจะไม่เสี่ยงอนาคตผมไปตอนนี้หรอก
อ่า
นี่ครับแต่ว่าตอนนั้นนะผมพูดว่าผมจะไม่เสี่ยงตอนนี้หรอกอนาคตผมอะ <laughs> ครับมันก็สลับกันใช่
เรียงประโยค
ใช่ครับ
ครับเป็นแบบปัญหาเรื่องประโยคครับ
แล้วทางน้องก้องช่วยบ้างไหม
กล้องช่วยหัวเราะครับเพราะแบบ <laughs> มันตลกอะแบบเข้าไปแล้วก็ <laughs> เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่แล้วก็แบบ ก็ ท่องสักแป๊บหนึ่งก็ทำได้แล้วครับ
ใช่ครับเพราะว่ามีน้องก้องคอยช่วยครับ
โอ้โห
เออ
แล้ว
น้องก้องนี่ถอดเหล็กแล้วพร้อมที่จะเป็นแก้มย้อยเต็มที่แล้ว
ใช่ครับคือเมื่อวานเนี่ยรู้ว่าจะมา fitting วันนี้เมื่อวานก้องก็เลยไปกินหมูกระทะมาเลย
เออ
อืม
เพื่อให้แก้มยา
ข้ออ้างในการกินหมูกระทะ
อ๋อแล้วพี่โทล่ะ character พี่หมื่นฟ้านี่ลึกๆนี่คือเหมือนเราไหม
ครับ ถ้าเทียบโดยตรงแล้วก็มีส่วนที่คล้ายมากๆเลยครับแล้วก็มีส่วนที่ไม่เหมือนเลยก็มีครับอย่างเช่นที่ไม่เหมือนก็คือเป็นความที่พี่หมื่นฟ้าเป็นคนที่ สู้งานมากๆเลยครับแบบคือใน part ของการทำงานพี่หมื่นฟ้าก็จะเป็นคนที่แบบ เด็ดขาดแบบทุกอย่างเลยครับแบบเป็นคนสุขุมอย่างนี้เขาก็จะแบบ
สุขุมวิท
ไม่ใช่อันนั้นถนน
อ๋อ
ครับก็จะดุมากๆเลยครับในการ part ของการทำงานนะครับแต่ว่าถ้าอยู่กับน้องที่รักอย่างนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยก็จะเป็นแบบ ผู้ชายแบบอบอุ่นน่ารักน่ารักครับ
เออแล้วพี่โทจริงๆเป็นยังไง
ครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมอบอุ่นหรือเปล่าแต่ว่าให้น้องก้องตอบละกัน
อืม
ยังไงคะสุขุมวิทไหม
น่าจะไกลไปหน่อยครับรถติดด้วย
อืม
แล้วยังไงเขาเหมือนไหมเขาเหมือนพี่หมื่น
ก็เหมือนนะครับรู้สึกว่าที่มีไม่เหมือนมีแบบแค่แบบน้อยมากที่ไม่เหมือน เขาบอกว่าหล่อกว่า จริงไหมครับทุกคน
แล้วตั้งตัวละครตัวเอง
ยังไงอะก้อง
ครับผมก็ ถ้าเรื่องแอคก็คือ ผมว่าแบบพอสูสีกันเลยแล้วแบบระหว่างพี่หมื่นฟ้ากับพี่โท
โอ้โห อืม
แต่ว่าแบบรู้สึกว่าพี่หมื่นฟ้าจะเป็นแบบคนที่แบบ ตัดสินใจเร็วแบบตัดสินแบบ
อืม
เด็ดขาดมากกว่าแต่ว่าพี่โทเขาแบบอาจจะแบบคิดรอบคอบกว่าว่าแบบเออเราควรจะทำอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ใช่ครับใช้เวลาในการตัดสินช้า
ใช้เวลาในการตัดสินใจหน่อยก็เลยแบบมันก็มีอาจสิ่งที่อาจจะไม่เหมือนเพราะว่าแบบถ้าเรารีบไปเลยบางครั้งเราก็อาจจะแบบใจร้อนเกินไปหน่อย
ครับ อืม
แล้วที่รักกับก้องล่ะคะ
ก้องว่าที่รักกับก้องก็ แทบจะเหมือนกันหมดเลยครับแต่ว่าจะมีแค่บางอย่างที่ไม่เหมือนกันคือ ที่รักจะเป็นคนที่แบบ ชอบทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยแบบรักทุกอย่างแบบรักแมวรักแมว
อืม
คือรักทุกอย่างเลยแต่ว่าแบบก็จะมีแบบสิ่งที่กลัวเหมือนกันก็เลย แล้วก็ที่รักเนี่ยจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอดเวลา แต่ก้องรู้สึกว่าแบบก้องมองแบบโลกในความเป็นจริงก็เลยรู้สึกว่า มันก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีแบบทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีตลอดแบบไม่ได้ดีเสมอไปก็รู้สึกว่ามันก็เป็นข้อที่แตกต่างระหว่าง ก้องกับที่รักเหมือนกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเราแบบว่าสวมบทเป็นที่รักไปเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะต้องกลายเป็นคนแบบ energy เดียวกับที่รักไหมก็
ต้องเป็น energy เดียวกับที่รักเลย
ส่วนพี่โทเนี่ยก็คือที่หมื่นฟ้าเนอะก็จะเป็น feel แบบโอ้โหเศรษฐีรวยมาก
เป
เออใส่เปย์
ใช่ครับ
อันนี้เตรียมเปย์หรือยังคะหรือว่าเปย์อยู่
อันนี้เดี๋ยวให้พี่หมื่นฟ้าเปย์ครับ
เอาละพี่โทอะ
พี่โทขอนิดนึง ครับผม
เปย์ปะ เขาพร้อมเปย์ไหม
เป็นบางโอกาส
บางโอกาสที่ได้เจอครับ
อยากไปกินหมูกระทะ
ใช่ครับ แล้วก็กินอย่างอื่นด้วย
พี่โทบอกจะซื้อร้านหมูกระทะเลย
จริงหรือเปล่า
ตอนไหนไม่ใช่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 
ซื้อแฟรนไชส์มาเปิด
อันนี้พี่โทหรือพี่หมื่นฟ้าที่จะซื้อร้านหมูกระทะให้
พี่โทมา
เออ
แต่ว่าแบบเปิดหน้าบ้านแล้วแบบมีแค่โต๊ะเดียว
<laughs> อืม
อ่าลูกค้ารับลูกค้าคนเดียวเหรอคะ
ใช่
อืมครับ ครับ
อันนี้บอกอันนี้น้องน้องกล้อง
พนักงานก็คือผมคนเดียวเหมือนกัน
น้องกล้องบอกหรืออวด
อันนี้แบบบอกให้พี่เขารับรู้ว่าจะได้เปิด
อ
ว่าอยากได้เหรอ
ใช่
ืมครับอ่ะพี่ก็อยากได้ลูกค้าเหมือนกันนะครับต้องมาทุกวันนะ
ได้
อืม
เขาให้ไปเปิดหน้าบ้านเขา
ได้โอ้โหหน้าบ้านน้อง ไม่ <laughs> มีที่ให้เปิดแล้วครับ
อืมอ่ะยังไงเรายังไงเราให้เขาไปเปิดไหม หรือเราจะเคลียร์พื้นที่ให้เขาไหม
อืม
เดี๋ยวเอาจักรยานออกให้
โอเคได้
ก็โต๊ะเดียวเนาะลูกค้าคนเดียว
อืมโต๊ะเดียวเก้าอี้เดียว
ใช่โต๊ะเดียว เก้าอี้เดียว
อืม
อืมแล้วในใจคนเดียวหรือเปล่า เห็นไหมพี่เก่งไหมเก่งนะดูข้างหลังเขา พี่โทเขาจ่ายและโต๊ะมาว่าไงน้องก้อง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ยังไง
ชึ่ง
เอาไว้
ครับผม
มันเขินเหรอ
นิดนึงนิดนึง
อ๋อ นี่เขาถอดเหล็กดัดฟันน่ารักไหมคะ
ครับ อืม ตอนถอดกับไม่ถอดก็
น่ารัก
น่ารักคนละแบบครับ
ล่าสุดเห็นเขาทำคุกกี้เขาเอามาให้ชิมบ้างไหม
คุกกี้อ๋อเขากินหมดแล้วอ่ะ
ไม่ถึงว่าหมดแล้วคือเขาไม่ได้เอามาให้เราเลยเหรอ
หมดตั้งแต่ที่บ้านแล้วครับ
ใช่ครับ
ทำไมไม่แบ่งพี่โทบ้างคะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะทำใหม่ให้ครับ
อืม ได้เดี๋ยวก็ทำใหม่
ใช่
สักวันหนึ่งที่ อยากทำแล้วกันนะ
ได้ครับ เดี๋ยว
จะทำให้พี่โทเยอะแค่ไหนชิ้นเดียวหรือว่าโหล
เอาเป็นชิ้นเท่านี้ชิ้นเดียวชิ้นเท่านี้
โอ้โห เข้าเตาอบได้ปะเนี่ย
เข้าไม่ได้ ต้องซื้อเตาอบใหม่แล้ว
อ๋อซื้อเตาใหม่
อ๋ออันนี้คือบอกใครบอก
ก็คืออ๋อเดี๋ยวน้องเขาจะไปซื้อเองใช่ไหม
ไม่พี่โทรซื้อมาให้
ครับก็รอติดตามครับคุกกี้ของน้องก้อง
อ๋ออ๋อไม่ใช่พวกที่รอติดตามคอนเทนต์นั้นเลยใช่ไหม
ผมรอติดตามครับ
ทำไหมคะสรุปแล้ว
ทำได้ครับทำได้ตลอดแต่ว่า แถมแบบยาแบบท้องแก้ท้องเสียด้วย
ได้ครับ
ขายแบบเป็นแพ็กเกจ
แบบต้องการแบบใส่เข้าไปในนี้ด้วย
คู่กัน
ทำไมเราไม่มั่นใจหรอคะ
มั่นใจครับแต่ว่าแบบ
ไม่คือน้องน้องเขาจะ ให้ผมปวดท้อง
อืม
เล่นๆครับผม
ยังไง
ใช่ครับนั่น
อ่ะโอเคอ่าเมื่อกี้เนาะพี่ยอบอกแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้ได้ดูปีนี้แน่นอนเออเรากลัวไหมว่าเฮ้ยเวลามันจะแบบเราจะต้องเร่งถ่ายอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อะอะไรนะครับเล่นฐาน
เราจะต้องเร่งถ่ายไหมเพราะว่าแบบซีรีส์เขา
เร่งเร่ง
อ๋อเร่งถ่าย
วางแผนไว้ไงว่าจะได้ดูปีนี้แน่
อ๋อ
อ๋อครับก็
ๆเป็นกังวลไหมคะ
ครับแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเราให้100%ทุกอย่างก็จะไปด้วยดีครับ
ครับก็น่าจะทันอยู่แล้วแน่ๆเพราะว่าแบบ เราก็จะมีการเปิดกล้องภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็รู้สึกว่า น่าจะยังไงก็ทันออนปีนี้แหละครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือพี่โทก็คือถนัดเรียกที่รักหรือยังคะ
ครับอ๋อถ้าแบบ เรียกอยู่แล้วครับเอ้ย
ฮะ
นะ
เฮ้ย
ไม่โอ๊ย
เขาไม่ค่อยแข่งภาษาไทย
ไม่
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าเรียกน้องก้องอยู่แล้วแล้วก็แบบเรียกที่รักบ่อยครับอืม
อ่าฮะตอนนี้กล้องเริ่มชินยังเวลาถ้าเกิดว่าพี่เขาจะเรียกที่รักให้มันแบบว่าเข้า
เรียกน้อง
character อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เริ่มชินแล้วครับเพราะแบบมีเวิร์กช็อปกันมาไงก็เลยแบบ
อืมไหนลองดูที่รัก
เออ
เออ
ไหนลองเรียกที่รักในแบบพี่หมื่นฟ้าหน่อยสิ
นะครับ ที่รัก
ที่รักว่าไง
ฮะ
ยังไงคะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้เรียกที่รักได้แล้ว
เขาเรียกที่รักและรักกัน
เอออ่ะโอเคเอาฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆเราติดตามเนาะเดี๋ยวจะมีทั้งแบบบวงสรวงและเปิดกล้องด้วย
อ่า
ครับก็ ฝากเรื่องกี่หมื่นฟ้า Your Sky the Series ด้วยครับเพราะว่าก็พวกเราเป็นนักแสดงนำนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมแล้วก็เดี๋ยวพวกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับแล้วก็ขออิง นะครับ
อ่า
Please follow us the Your Sky series. Thomas and Gong will do our best to make this series the best series that we ever made.
ครับผมแล้วก็ ตอนนี้ทางค่ายก็มีประกาศวันบวงสรวงไปแล้วนะครับก็ อยากให้พี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนมาให้กำลังใจเราในวัน ที่บวงสรวงด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีถ่ายคิวแรกภายในเดือนนี้ด้วยก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทีมนักแสดงเรื่องกี่หมื่นฟ้าทุกคนด้วยนะครับ
ต้องอ้อนหน่อยแล้วต้องอ้อนหน่อยแล้วค่ะที่รักอ่ะอ้อนให้แฟนๆเป็น
ครับ
เนาะ
กำลังใจให้พวกเราทุกคน
อ้อนหม่าหมีหน่อยเร็ว
ครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ที่รักแล้วก็
กี่หมื่นฟ้าครับ
นักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
เปิดวิดีโอลูกมา